บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สามวิธีรวยขึ้นง่ายๆในปี สองพันยี่สิบสาม ผมเชื่อว่าปีใหม่นี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีการวางแผนโดยเฉพาะด้านการเงิน บางคนถ้าเป็นพนักงานต้องการที่จะมี รายได้เพิ่ม ฐานเงินเดือนเพิ่ม หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจก็มีเป้าหมายที่ ต้องการรายได้มากขึ้น หรือว่ามีกำไรมากขึ้นนะฮะนี่เป็นธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดว่าเออเราอาจจะ มีวันเวลาผ่านไปต้องการจะเติบโต ต้องการที่จะมีรายได้ มีการครอบครองมากขึ้น อันนี้เป็นธรรมดาที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะวางเป้าหมายจะทำได้ไม่ได้อีกประเด็นหนึ่ง แต่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ สาม วิธีที่จะให้เรารวยขึ้นแบบง่ายๆในปี สองพันยี่สิบสาม และเรามองข้าม สาม ข้อนี้ไม่ได้ ข้อแรกก็คือ ละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮี การละหมาดซุนนะห์ก่อนซุบฮีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า รอกอะตันฟัจรีคอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา สองรอกอะห์ก่อนฟัจรหรือก่อนซุบฮีเนี่ยมันดีกว่าดุนยาและสิ่งที่อยู่ในนั้น หมายถึงว่าถ้าเราต้องการจะครอบครองดุนยา ต้องการที่จะมีอะไรเพิ่มเติมในดุนยา เราอย่าลืมหรืออย่าพลาดสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการันตีว่าถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะได้ครอบครองสิ่งที่ดีกว่าดุนยาแล้วก็สิ่งที่อยู่ในนั้นทั้งหมดดังนั้นผู้ศรัทธาที่ฉลาดและรู้ว่าทางลัดสู่ความสำเร็จหรือความร่ำรวย มันอยู่ใกล้และสามารถทำได้ทุกวัน พี่น้องอาจจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันปล่อยไปก่อนนะ ปีนี้ฉันอาจจะ ละหมาดซุบฮีอย่างเดียวไปก่อน ขอให้ละหมาดครบห้าเวลา ครบห้าเวลาต้องครบอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะให้เราตั้งเป้าหมายว่า ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่เอาปีนี้ก่อน ฉันจะละหมาดทุกวัน สุนัตก่อนซุบฮีเนี่ยละหมาดให้ได้ พอละหมาดแล้วเราออกไปทำงาน บนพื้นฐานหรือมี mindset ที่เราได้ครอบครองดุนยาไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะทำให้แต่ละวันที่เราใช้ชีวิตไปมันมีแต่กำไร คนที่มีมุมมองแบบนี้ มันได้เปรียบกว่าคนที่ออกไปหาริสกีออกไปทำงานในแบบที่ขาดแคลน ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด หรือท่านนบีได้ทำเป็นซุนนะห์เอาไว้ละหมาดซุนนะห์สองรอกาตก่อนซุบฮีและก่อนออกไปทำงานเพื่ออะไร เพื่อให้เรามี mindset มีความรู้สึกที่เราเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้ส่วนที่เหลือที่เราจะได้เนี่ยมันคือกำไร และความจริงก็คือในโลกหน้าเราก็จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน นะฮะ สองรอกาตก่อนฟัจรีและผมแถมอีกอันนึงก็คือก่อนนอนอีกสักหนึ่งรอกาตก็คือละหมาดวิเตรก่อนนอน ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปอินชาอัลลอฮ์เราจะทำทุกวันตลอดทั้งปีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเราให้เรามีชีวิตอยู่ ข้อที่สองวิธีที่สองที่จะรวยขึ้นง่ายๆในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินที่เราอาจจะครอบครองจำนวนมหาศาลนะผมอยากจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่น้องต้องการจะครอบครองนะเราต้องการครอบครองทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ผมว่าเอาไหม ถ้าเราได้ครอบครองทุกอย่างบนโลกนี้แต่มีเงื่อนไขหนึ่งว่าให้เราอยู่คนเดียวบนโลกนี้ไม่มีใครอยู่ในโลกนี้เลยอาจจะมี เอ ไอ ก็ได้อาจจะมีสิ่งบริการอาหารการกินเนี่ยพร้อมสรรพแต่เราอยู่คนเดียวบนโลกนี้เอาไหมครับผมเชื่อว่าไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอานอกจากเขาอยากจะอยู่กับใครบางคนคือคนนึงอาจจะไม่ชอบเอ่อไม่อยากเจอคนนั้นไม่อยากพบคนนี้หรือเอ่อรู้สึกไม่ดีกับคนนั้นคนนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ไม่ อยากจะมีอยู่กับใครบางคนไม่มีใครเกิดมาแล้วบอกว่าฉันไม่อยากจะอยู่กับใครบนโลกนี้เลยอยากจะอยู่ตัวฉันคนเดียวไม่มีและเรื่องนี้เนี่ยถ้าพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าให้ฉันได้ครอบครองทุกอย่างบนโลกนี้แต่ไม่มีคนอยู่บนโลกนี้เราเอาไหมไม่เอาแสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนมันมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติหรือสิ่งที่มันอยู่รอบตัวอย่างนั้นอย่าลืมความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายโดยเฉพาะกับคนในครอบครัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมลาอันฟักตะมาฟิลอัรฎิญะมีอันมาอัลลัฟตะบัยนะกุลูบิฮิม หากเจ้าได้ เอาจ่ายใช้จ่ายทรัพย์สินหรืองบประมาณทั้งหมดที่มีอยู่แผ่นดินนะ เอาออกไปทั้งหมดเลยในแต่ละประเทศมีงบประมาณแผ่นดินเนี่ยใช้จ่ายทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้คนสองคนหรือคนสองกลุ่มได้มีจิตใจที่ผูกพันกันมีความรู้สึกดีต่อกันไม่สามารถจะกระทำได้แต่อัลลอฮ์คือผู้ที่ทำให้คนมีหัวใจที่ผูกพันกันดังนั้นถ้าเรามีความผูกพันมีสัมพันธ์ที่ดีโดยเฉพาะกับคนรอบข้างคนในครอบครัวกับพ่อกับแม่กับคู่ครองกับภรรยากับสามีกับลูกๆกับพี่น้องกับเพื่อนฝูงกับใครก็ตามที่อยู่รอบข้างเราแสดงว่านี่คือความร่ำรวยที่มันมีมูลค่ามากกว่าผมยกตัวอย่างทั้งจากตรรกะเราอยู่คนเดียวบนโลกนี้เราไม่เอาและยกตัวอย่างจากอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงอัลส์และคอซรอตซึ่งเป็นชาวมะดีนะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาทั้งสองกลุ่มมีความสมัครสมานสามัคคีกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันดังนั้นถ้าเรามีครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีจงรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้เพราะนั่นมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆที่เราได้ครอบครองและข้อที่สามวิธีทำให้เรารวยขึ้นง่ายๆในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงอัลลอฮฺบอกว่าอัลลซีนาอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย โดยที่หัวใจของพวกเขามีความสงบนิ่งด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮฺอัลลอฮฺบอกอาลาบิซิกริลลาห์ตัตมะอินนุลกุลูบพึงทราบเถิดว่าด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทำให้หัวใจสงบการที่มีหัวใจสงบแล้วพี่น้อง มันคือที่มาของริสกีอัลลอฮ์จึงบอกนะ บอกว่าวะมุรอะฮละกะบิศศอลาฮ์วัสตบิรอะลัยฮาจงกำชับให้ครอบครัวของเจ้าดำรงละหมาดและจงอดทนในเรื่องนี้ลานัสอะลุกะริสกอนเราไม่ขอริสกีจากเจ้านะ เราต่างหากคือผู้ให้ริสกีกับพวกเจ้า เราต่างหากคือผู้ให้ริสกีกับพวกเจ้าอัลลอฮ์ผูกพันการละหมาดไว้กับริสกีที่จะได้กับตัวเราและคนในครอบครัวหมายถึงว่าการละหมาดเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ใช่ว่าละหมาดแล้วริสกีจะมาแต่การละหมาดที่เป็นไปสู่เป้าหมายคือทำให้หัวใจสงบที่เราบอกอากิมิสซอลาตะลิซิกรีจงดำรงละหมาดเพื่อให้หัวใจสงบมันเป็นปัจจัยพอหัวใจสงบแล้วมีความนิ่งแล้ว เราจะมีทักษะหรือมีความสามารถที่จะได้รับซึ่งทรัพย์สินเงินทองหรือว่าปัจจัยยังชีพต่างๆเพิ่มเติมตามที่เราได้บอกผูกพันการละหมาดหรือการสั่งให้ครอบครัวละหมาดไว้กับริสกีนะฮนุนารซุกุก วัลอากิบะตุวัลอากิบะตุลิตตักวาในบั้นปลายนั้นสำหรับบรรดา ผู้ยำเกรงหรือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่คือสามข้อผมอยากจะให้เอาไปทำในปีใหม่ศักราชใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ก็ตามเนี่ยเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ทรัพย์สินถ้าพี่น้องปฏิบัติสามข้อนี้นะการันตีอินชาอัลลอฮ์ริสกีปัจจัยชีพจะเพิ่มเติมอย่างแน่นอนใครสนใจเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติมนะตอนนี้มีโปรโมชั่นหนังสือคู่มือมุสลิมเบื้องต้นแบบว่าหนาเตอะเลยนะฮะรวมเอ่อสิบเล่มหนังสือสิบเล่มไว้ในเล่มเดียวกันนี่นะฮะความหนาของหนังสือคู่มือมุสลิมเบื้องต้นเล่มนี้เนี่ยราคาจริงๆแล้วเนี่ยมัน ห้าพัน หรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ผมตั้งราคาถูกมาก สามพันหกร้อย บาทราคารวมส่งและพี่น้องที่รับชมอยู่ถ้าต้องการสั่งเป็นเซตนะเดี๋ยวจะเอ่อ ส่งลิงก์ไว้ให้นะเซตคือเซตแกรนเซตขายหนังสือขายดีของ Baan Muslim เนี่ยเอาหนังสือเล่มนี้ สิบในหนึ่งนะแล้วก็มีหนังสือเล่มต่างๆดูอามุสยาอัลกาเช้าเย็น คู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญถ้าพี่น้องสนใจราคาเต็มมัน แปดพันหกร้อย กว่าบาทราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ ห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือจะเป็นเซตอื่นๆถ้าพี่น้องสนใจเนี่ยพิมพ์คำว่าสนใจมามีจำนวนจำกัดนะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์จะส่งไว้ทางใต้ลิงก์ถ้าใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ มาได้เลยครับอย่าลืมนำสามข้อนี้นะเอาไปปฏิบัติสามวิธีรวยขึ้นง่ายๆในปี สองพันยี่สิบสาม ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์